สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เรามาพบกับน้องคนกลาง NQR 175 แรงรุ่นนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับโดยมากจะไม่ค่อยนิยมนะฮะของเฮียฮงโดยมากจะเป็นกลุ่มตระกูล GXZ FXZ ซะเยอะนะครับวันนี้มีน้องเล็กเข้ามาไม่เล็กมากครับน้องกลางครับ NQR 175 มาทำการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่สำหรับเฮียฮงแล้ว ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะครับไม่ต้องห่วงเลยเราจะเป่ากรองอากาศฟรีให้ทุกคันเลยนะครับ จะเปลี่ยนหรือจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเราบริการเป่ากรองอากาศให้ฟรี เพราะว่าน้ำมันยุคนี้แพงถ้ากรองอากาศสะอาดรถก็จะไม่กินน้ำมันวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะเป่ากรองอากาศยังไง รุ่นนี้อย่างที่บอกนะเป็นน้องคนกลางกองก็เลยลูกไม่ค่อยใหญ่มีกองแค่ลูกเดียวอ่ะเชิญครับช่างของเฮียฮงจะมีช่างหล่อๆทุกคนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะฮะ โอ้ถอดง่ายมากเลยรุ่นนี้จะมีกรองอากาศแค่ลูกเดียวเพราะเป็นน้องเล็กฉะนั้นยังไม่ถึงกำหนดเวลาเราก็จะเป่าให้ลูกค้าฟรีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าขับไป 20,000 กิโลเนี่ยฝุ่นจะเยอะแค่ไหนเชิญครับ โอ้ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับ นี่ถ้าเราไม่เป่านะฮะจะทำให้รถกินน้ำมัน เทคนิคการเป่าเราจะเป่าทั้งข้างในและข้างนอก ฝุ่นจะได้ออกหมด โอเคนะครับเป่าแล้วก็ เนื้อกระดาษ ยังขาวอยู่ เพราะว่ายังไม่ถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยน แต่ที่เฮียฮงลูกค้าเข้ามาเราเป่าให้ฟรีทุกคันไม่ต้องกลัวนี่ครับดูแลให้ ขาวเลยเป่าให้เรียบร้อยไม่คิดเงินครับถ้ามาเช็คระยะที่เฮียฮงนะฮะหรือท่านใดจะแวะเข้ามาเป่ากรองอากาศมาสั่งซื้อกรองอากาศทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับตามเบอร์ด้านหมายด้านบนเดี๋ยวเฮียฮงตอบให้ตลอดนะฮะเชิญครับช่าง เหมือนเดิมครับกรองอากาศทุกรุ่นทุกแบบเวลาการใส่ จะต้องใส่ฝาและก็ปิดคลิปล็อกให้แน่น อ้าวหลุดแล้วนะครับนี่ข้อควรระวัง ขอดูคลิปหน่อยครับช่างเห็นไหมฮะ คลิปล็อกตัวเล็กๆนะครับแต่ถ้ามันหลุดมันไม่เล็กนะฮะ หลุดไปปุ๊บหาย ฝุ่นเข้าไปในเครื่องยนต์เครื่องยนต์ชำรุดนะครับอย่าลืมนะฮะข้อควรระวังต้องใส่คลิปให้แน่นทุกตัว แล้วที่สำคัญจะชอบหลุดที่ตัวล่างด้วย โอเคเรียบร้อยไหมครับช่าง เป็นการเป่ากรองอากาศ ฟรีให้ลูกค้า ทุกคันที่เข้าศูนย์เฮียฮงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้เฮียฮงด้วยนะครับสวัสดีครับ